kit channel สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ ในการซ่อมเล็กๆน้อยๆซ่อมจอยนะครับ จอยเป็นจอยประมาณจอยเพทูนะครับ คือเล่นไปเล่นมาแล้วมันชำรุดนะครับ ตรงนี้ครับแตก ปุ่มอนาล็อกนะครับ ถ้ามีของเก่าก็อย่าทิ้งครับเป็นอะไหล่ได้ ผมถนัดซ้ายพอดีปุ่มมันอยู่ข้างซ้ายจะหักบ่อยมากเลยเพราะผมถนัดซ้าย เวลาเล่นก็จะมือก็จะหนักหน่อยครับข้างนี้ นี่นะครับ พอดีว่าผมมีอะไหล่เก่านะครับ นี่นะครับของเก่า ทิ้งไว้ก็ได้ใช้ประโยชน์พอดีครับ สวมใส่พอดีกันเป๊ะ ไม่ต้องเสียตังค์นะครับใครมีของเก่าก็อย่าทิ้งนะครับ เพราะมีประโยชน์ สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ ดูผมจะทดสอบให้ดูนะครับ ลองใส่ให้ดูนะครับ นี่นะครับปั๊บเข้าพอดีเลยครับ เข้ากันพอดีเป๊ะเลยแต่คนละสีนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นอะไรหวังว่าวิดีโอนี้ก็จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆท่านที่มีประสบปัญหาแบบเช่นเดียวกับผมนะครับ ครับหลังจากที่ผมได้ประกอบออกมาแล้วก็เป็นลักษณะนี้ครับ เป๊ะทุกอย่างแต่เป็นคนละสีเหมือนนักมวยเลยนะครับ แต่ก็ใช้งานได้ดีนะครับ แต่อาจจะดูแปลกๆไปนิดนึง ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ วิดีโอหน้าเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ